สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์แห่งอนาคต ทั้งรถยนต์เรือเครื่องบินและเทคโนโลยีการขับเคลื่อนใหม่ๆที่นี่เราจะพาไปทำความรู้จักกับยานพาหนะที่เปลี่ยนโลก และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรือใบแห่งอนาคตปี 2026 ที่หลายคนตั้งตารอนั่นคือ Sailboat 2026 เรือใบพลังงานอัจฉริยะที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการล่องทะเลอย่างลงตัว Sailboat 2026 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักการผจญภัยในท้องทะเล ด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นความเร็ว ความเสถียรและการใช้พลังงานสะอาดตัวเรือผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษ ทำให้เรือลอยตัวได้ดีและลดแรงต้านน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เช่นเดียวกับยานอวกาศ จึงช่วยเพิ่มความเร็วสูงสุดได้มากกว่ารุ่นเดิมถึง 20% ระบบใบเรือของรุ่นนี้เป็นแบบอัตโนมัติควบคุมด้วย AI ที่สามารถปรับมุมใบเรือตามแรงลมได้เองโดยไม่ต้องใช้แรงคนมากเหมือนแต่ก่อน มีเซ็นเซอร์ตรวจจับทิศทางลมและคลื่นน้ำกว่า 60 จุดรอบลำเรือทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างนุ่มนวลและปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ เทคโนโลยีนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบนำทางดาวเทียมเพื่อคำนวณเส้นทางที่มีแรงลมเหมาะสมที่สุดในแต่ละการเดินทาง เครื่องยนต์เสริมเป็นพลังงานไฮบริดระหว่างพลังงานลมและไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ขนาดใหญ่ที่ชาร์จได้จากแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเรือ ระบบนี้ช่วยให้เรือสามารถแล่นได้อย่างต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องพึ่งเชื้อเพลิงฟอสซิลเลยแม้แต่น้อย ถือเป็นการปฏิวัติวงการเรือใบที่ให้ทั้งความเร็วและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ห้องโดยสารภายในได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราในสไตล์มินิมอลผสมเทคโนโลยีล้ำสมัย ใช้วัสดุไม้แท้ผสมกับอลูมิเนียมขัดเงาและกระจกกันรังสี UV มีห้องนอนขนาดใหญ่2ห้องห้องนั่งเล่นกว้างขวาง และมุมครัวพร้อมอุปกรณ์อัจฉริยะทั้งหมด ผู้โดยสารสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านหน้าจอสัมผัสกลางที่เชื่อมต่อกับระบบ smart cabin เช่นระบบปรับอุณหภูมิระบบแสงไฟอัตโนมัติและเครื่องเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงจากแบรนด์ระดับโลก บนดาดฟ้าถูกออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับพักผ่อนและชมวิวได้รอบ 360 องศามีโซนรับแสงแดดพร้อมเก้าอี้นอนพับเก็บได้ และระบบหลังคาเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติ ตัวเรือยังมีฟังก์ชันการปรับสมดุลอัตโนมัติด้วยระบบไจโรสโคปทำให้แม้ในคลื่นแรงเรือก็ยังคงทรงตัวได้อย่างมั่นคงและไม่สั่นสะเทือนมากนัก เหมาะสำหรับทั้งนักเดินเรือมืออาชีพและผู้ที่ต้องการพักผ่อนในระดับพรีเมียม ในส่วนของระบบความปลอดภัย Sailboat 2026 มาพร้อมระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วยเรดาร์รอบทิศ ระบบช่วยนำทางอัตโนมัติและสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินแบบเรียลไทม์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกกันขโมยแบบไบโอเมตริกที่ต้องสแกนลายนิ้วมือหรือใบหน้าก่อนเข้าห้องควบคุมหลัก จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างคือการออกแบบให้สามารถบินลอยขึ้นเหนือผิวน้ำได้ในโหมดพิเศษ HydroLift ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ครีบข้างลำเรือยกตัวขึ้นเมื่อความเร็วเกิน 50 นอตทำให้แรงเสียดทานลดลงอย่างมาก และความเร็วสูงสุดสามารถแตะถึง 85 นอตได้อย่างน่าทึ่งโหมดนี้ทำให้การเดินทางบนผิวน้ำกลายเป็นประสบการณ์ที่นุ่มนวลและเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน Sailboat 2026 ยังรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสารทุกประเภท มีระบบ 5G Marine Network ที่ทำให้ผู้โดยสารสามารถดูหนัง เล่นเกมหรือประชุมออนไลน์ได้แม้อยู่กลางทะเลลึก รวมถึงระบบ AI Company Pilot ที่ช่วยแนะนำเส้นทางจุดท่องเที่ยวและการคำนวณพลังงานที่เหมาะสมต่อสภาพอากาศในแต่ละวัน ในด้านการออกแบบภายนอกเรือรุ่นนี้โดดเด่นด้วยไฟ LED แบบเส้นรอบลำเรือที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์หรือโหมดการเดินเรือ เช่นโหมดกลางคืน โหมดปาร์ตี้ หรือโหมดเรืองแสงในทะเลมีระบบเสียงรอบทิศทางกลางแจ้ง และจอแสดงข้อมูลความเร็วแบบโปร่งใสที่ติดตั้งบริเวณห้องขับทำให้ผู้ควบคุมสามารถดูข้อมูลได้โดยไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการเดินเรือ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและความเร็ว Sailboat 2026 คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดของยุคใหม่ มันไม่ได้เป็นเพียงเรือใบธรรมดา แต่คือผลงานศิลปะที่มีชีวิตเป็นการรวมกันของนวัตกรรมวิศวกรรมและความงามบนผืนน้ำที่ยากจะหาใครเทียบได้ สรุปแล้ว Sailboat 2026 คือตัวแทนของยุคใหม่แห่งการเดินเรือ ที่ผสมผสานความสง่างามความเร็วและพลังงานสะอาดในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักล่องเรือมืออาชีพ หรือผู้ที่ต้องการเรือหรูสำหรับการพักผ่อนในทะเล การเลือกเรือลำนี้คือการยกระดับประสบการณ์ชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการรีวิวเรือรถหรือเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณไปสัมผัสความล้ำสมัยก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ